สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Olympic Go Paris สองพันยี่สิบสี่นะครับก็เป็นเกมสไตล์แข่งกีฬาครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงแข่งโอลิมปิกใช่ป่ะเราก็เล่นเกมนี้มันน่าจะเข้ากับบรรยากาศช่วงโอลิมปิกเกมนะผมก็อยากเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะเพื่อไปชิงเหรียญทองนะทุกคนเนาะ ก็ผมได้ลองเล่นไปละสักสองตาครับผมก็ได้เหรียญทองแดงมาหนึ่งเหรียญแล้วก็ได้เหรียญทองมาหนึ่งเหรียญครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไป กีฬาถัดไปกันดีกว่าครับว่าเราจะได้แข่งอะไรกันนะครับทุกคนครับโอเคลุยฮะ คือตอนแรกอะผมเริ่มแรกมาเวลหนึ่งอะผมได้วิ่งแหวกตอนเปิดเกมแล้ว อันที่สองมันก็ให้ยิงธนูครับได้เหรียญทอง ก็สนุกดีครับน่าจะเป็นเกมที่ผ่อนคลาย มากๆครับถือว่าทำได้ดีครับเกมฟรี แล้วเราจะไป กีฬาถัดไปนะครับ โอเคน่าจะเป็นฟันดาบนะ ใช่ครับ โอเค ก็แต่งตัวได้ครับหลังจากที่เรา จะแข่งกีฬาอะไรเริ่มต้นใหม่แล้วก็สามารถแต่งตัวได้ เพื่อที่จะ ไม่ให้แบบว่าตัวละคร คนเดียวแข่งทุกกีฬามันก็ไม่ใช่เนาะแต่ผมจะใช้ตัวละครแบบเดียวนะทุกคน แล้วก็แข่งทุกประเภทเลยทุกคนถือว่าเทพปะเทพนะ ตัวผมชื่อตูดใหญ่ทุกคนมาจากประเทศไทยครับ โอเคและการแข่งฟันดาบมันก็จะให้เรา กด ให้ตรงจังหวะนะทุกคนมันจะมีแบบนี้ใช่ปะ อ๋อจะมีเกรดให้เรากดนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองฟันดาบทุกคนไป มาแล้วครับ ผม ตัวแทนจากประเทศไทยคุณตูดใหญ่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 มา เราต้องผ่านเข้ารอบไปชิงเหรียญทองให้ได้โอเค มาแล้วเราต้องกดใช่ปะกดโอเคกูดอุ้ย ไม่โดนโอเค อืม แน่ชนะไปไงไปไง easy easy จัดๆเลยฮะ ได้ผ่านเข้ารอบครับ มาไปรอบถัดไปกันต่อครับ โอเค โอ้โหแล้วมีสองเกตนะบนล่าง อ่ะ แทงไม่โดน เรามีโอกาสโดนแทงนะครับทุกคนโอเค ชนะครับมา easy จัดครับถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบง่ายครับระดับนี้เนาะ เราไปชิงเหรียญทองปะเนี่ยรอบนี้มา เอาเรื่องจัดคุณตูดใหญ่ อุ๊ย fail fail perfect good perfect โดนปะ ต้องโดนแล้วไหมเรียบร้อยครับ ว้าว เราได้เหรียญทองทุกคนเป็นไง เหรียญทองให้ทีมกีฬาฟันดาบสมาคมนี้ต้องแห่ผมไปรอบเมืองแล้วป่ะทุกคน <laughs> เป็นไงขึ้นโพเดียม ห้า เราเหนือกว่าญี่ปุ่นนะครับ เหนือกว่าคุณนากามูระเนี่ย <laughs> น่าจะมีแบบว่า ร้องเพลงชาติเนาะ ธรรมดาทุกคนเกมฟรีฮะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราจะไป ลงแข่งกีฬาต่อไปเลยครับอันนี้มันก็ง่ายไงมันแบบง่ายเนาะมันจะมี Expert Pro แล้วก็ Champion ไงโอกาสหน้าเราน่าจะได้เล่นแบบยากนะทุกคน โอเคทุกคนแล้วผมเหมือนจะได้กลับมาวิ่งต่อนะครับหลังจากที่ผมไปอัพอะไรมาสักอย่างหนึ่งครับแล้วระบบมันให้ผมกลับมาวิ่งต่อนะ ก็ตอนแรกที่เปิดเกมมาแล้วมันจะให้เราวิ่งก่อนนะ รู้สึกว่าวิ่งนี่มันยากที่สุดแล้วล่ะ จากที่ผมเล่นมาเนี่ย นะครับประเทศไทยครับวิ่งหนึ่งร้อยเมตร คุณตูดใหญ่ครับอยู่ลู่วิ่งที่แปดเนี่ย จะได้เหรียญทองกลับประเทศหรือเปล่า โอเค รอบคัดเลือกปะเนี่ย มา เราต้องคลิกนะทุกคน ไป go โอเค โอเค โอเคคลิกคลิกรัวจัดทุกคน ที่สองตอนนี้ที่สอง แต่ว่าที่สามโอเคเราติดถึงที่สามถือว่าเข้ารอบครับ โอ้โหสุดยอดครับโอ้เขาสี่คนนี่ว่า เพื่อเข้ารอบถัดไปนี่ รอบรองชนะเลิศทุกคนรอบนี้ ต้องการเข้ารอบเท่านั้นเนี่ย โอเค โอ้โหแล้วคนนั้นวิ่งไวจัดครับลูกแรก ที่สามเหมือนเดิมอะ โอ้โหทุกคนน่าจะยากเหรียญทองยากละ โอเค ก็ยังถือว่ายังเข้ารอบชิงนะครับ รอบสุดท้ายรอบ final ครับรอบเหรียญทองไง รอบชิงเหรียญทองครับ กีฬาวิ่งนี้แบบแม่ปวดนิ้วจะจัดเลยฮะ อืม อืม ที่หนึ่งที่สองโอ้โหไอ้นั่นหมอนั่นวิ่งไวจัดเอ้ยเสื้อเขียว มาจากไหนก่อนฮัลโหลโอ้ โอ้ทุกคนผมได้เหรียญทองแดงทุกคน เสียดายจัดผมต้องขอโทษประเทศไทยด้วยนะที่ผมไม่สามารถเอาเหรียญทองมาได้นะ ผมทำสุดความสามารถแล้วว่าเออ ปะโถเอ้ย โอเคครับทุกคนครับแล้วกีฬาถัดไปนะครับ เราจะได้ลงแข่ง <laughs> ในกีฬายิงปืนเนี่ยน่าจะเป็นปืนเป้าบินนะครับ ก็ผมจะใช้นักกีฬาคนเดิมนะครับ ลงแข่ง คนเดียวแข่งทุกกีฬาครับ เทพจัดจัด ก็เขาจะสอนให้เรา ลากเมาส์ไปตรงนี้ แล้วก็กดยิงเหรอ จะลากไปยังไงก่อนวะ ฮัลโหล โอเค หวังว่าผมจะได้เหรียญทองให้ประเทศไทยนะทุกคน มาแล้วครับ กีฬายิงปืนครับ คุณตูดใหญ่ฮะ แม่เป็นไง เฮ้ย <laughs> อ๋อ อย่างนี้เอง อย่างนี้เหรอ โอเค โอ้ง่ายอยู่นะ โอ้ easy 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 จัด นี่ไง เป้าบินเหรอ โอ้ย เด็กน้อยก็ทำได้อย่างเงี้ย แบบง่ายแบบง่าย แค่ยิงไม่โดนนี่ผมว่าแม่ ต้องเช็คสายตาหน่อยละ ถ้าใครยิงไม่โดนนี่ โอเค เข้ารอบไป ไม่ได้เข้ารอบสิ ก็แต้มนำอย่างเงี้ย หกคะแนน นี่ท่าทางเอาเรื่องอยู่นะ โอ้ยมันง่ายเกิน เหรียญทอง ชัวร์กีฬาประเภทนี้ เหรียญทองมาแน่ครับ ผมต้องได้เหรียญทองให้ประเทศแน่นอน นี่ นี่ไง นี่ไง เหรียญทองชัวร์ๆครับ ใครจะสู้ได้ <laughs> แม่นจัด หันหลังยิงได้ปะเนี่ย เอาเรื่อง หันหน้ายิงมันง่ายไปป่ะ อยากหันหลังยิงป่ะ นี่ไง มันง่ายเกินไป โอ้ สงสัยถ้าแบบยากผมว่าจานบินมันน่าจะ เร็วกว่านี้เนาะ อือ <laughs> โอ้ เหรียญทองชัวร์ๆฮะ แน่นอน ขึ้นโพเดียมเลยครับประเทศไทย โอ้โห เป็นไง เป็นไง ดึงป่ะ แม่นปืนจับ ได้เหรียญทองให้กับสมาคมยิงปืนเป็นที่เรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็ผ่านเลย แล้วกีฬาถัดไปครับน่าจะเป็นตีกอล์ฟนะครับแม่ คิดถึงปังย่าจังเลยอ่ะ นี่ใส่เสื้อเท่อยู่นะ ยังเป็นคนเดิมครับ ยังใช้นักกีฬาคนเดิมเลยหรือว่าเปลี่ยนดีไหม เอาเราเปลี่ยนคนบ้างครับเราเอาคนนี้ไปไปตีกอล์ฟบ้าง นี่โอเค อ๋อนี่มันแข่งพัดเหรอ จะมีลมบอกเลยนะ โอ้โห มา นะครับ ทีมชาติไทยนะ ก็ ทำการแข่งขันกันอีกแปดชาติเนี่ย โอเค ระยะแปดหลาเนี่ย โอ้โหตรงจะจัดเลยนะโอ้สบาย เฮ้ย นี่มันเบาไปเหรอ อะไรวะ ต้องลงแล้วปะ เรียบร้อยครับ โอ้โหได้เบอร์ดี้ไง นะรอบนี้ เรายังมีคะแนนอยู่นะทุกคนลบหนึ่งเนี่ยคือกอล์ฟอ่ะถ้าคะแนนติดลบเยอะถือว่า แต้มถือว่าสูงนะทุกคนไม่ใช่ว่าบวกนะแต้มแต้มลบนะเขานับแต้มลบนะ โอเค เมื่อกี้ผมทำเบาไปใช่ป่ะ แรงๆได้ป่ะ โอ้ย กูพัดแรงเลยนะเฮ้ยเอออะไรวะเนี่ย โอ้อันต้องลงแล้วป่ะ เออเรียบร้อยครับ ได้เบอร์ดี้เหมือนเดิมครับไม่ได้โฮอินวันเลยนะ สิบสองหลาครับ เอาขีดแดงไปเลย เรียบร้อยเออโฮอินวันครับลบสองเนี่ย ตอนนี้เราคะแนนเราลบสี่เนี่ยก็เป็นผู้นำครับ โอ้โหนำเฉย แม่ โอเครอบนี้มีลมนะทุกคนด้านซ้ายมือนะลมไม่น่าจะแรงเนี่ย ศูนย์จุดสาม ไปทางขวานิดนึง โอเคเมื่อกี้ผมตีเบาเนาะ ขอขีดแดงแล้วกัน เฮ้ยลง โฮอินวันครับ แม่ ลมไม่แรงรอบนี้สิบเอ็ดหลาครับ น่าจะประมาณนี้เนี่ย อ๋อข้างล่างมีบอกบอกนี่ว่า ว่าตีกี่หลา ความแรง ต้องลงแล้วป่ะเรียบร้อยครับ โอ้เหรียญทองชัวร์ๆครับมามามาทรงนี้ผมว่า ลมก็ไม่แรงเหมือนปังย่าเนี่ย ต้องลงแล้วป่ะ เรียบร้อย โอ้โห มันมีความอ่าความแรงบอกด้านขวามือครับ ทำให้ตีง่ายขึ้นเงี้ย แล้วนำโด่งเลยครับลบหกครับ โหทุกหลุมป่ะ รอบชิงเหรียญทองครับแล้วลม ศูนย์จุดหก ต้านครับสิบสามหลา ต้องตีสัก สิบสี่หลาป่ะ เอ้ยไม้มันไม่ถึงว่ะทุกคน ไม่ถึงที่ชัวร์เลยว่าลมมันต้านเนี่ย ว่าแล้วไง เฮ้ยลงเฉยเอาดิโฮ เอาดิเอาดิ ลมไปทางขวา ต้องตีเอียงซ้าย สิบสี่หลามันจะถึงปะเนี่ยไม้สิบสามหลาไม้พัดเรา แล้ว โค้งโค้งโอ้โห ไม้ไม่ถึงอ่ะ โอเค สองหลาเนาะ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็น่าจะเหรียญทองแล้วมั้งครับ ลงมาทางนี้สิบสี่หลาไม่น่าจะถึงเนี่ย น่าจะตีไปให้ใกล้หลุมที่สุดแหละ <laughs> ไม่ถึงกันทุกคน โอเค เหลือสองหลาน่าจะเรียบร้อย easy โอ้โหเบอร์ดี้ลบหนึ่ง <laughs> แล้วได้เหรียญทองครับโอ้โห ลบสี่เหรียญทองครับทุกคนครับ ขึ้นโพเดียมโชว์เลย ประเทศไทยเป็นไง ตึงป่ะคุณตูดใหญ่ครับโอ้โห อ่า โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นต่อนะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ